สวัสดีปีใหม่ค่ะ แม่หมอมาบอกดวง ปี 2566 ปีกระต่ายนี้นะคะ ก็เป็นการบอกดวงตลอดปี ครบ 12 เดือนไปเลยนะคะสำหรับชาววันพุธและทุกวัน คนเกิดทั้ง 7 วันแม่หมอบอก ทั้งปีไปเลยนะคะ เราจะได้รู้ โดยใช้ไพ่ทั้งหมด 78 ใบนะคะ ซึ่งแม่หมอก็ได้ทำการอธิษฐาน สับไพ่ อธิษฐานหยิบไพ่ ตามหลักการดู ไพ่ยิปซีเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เอามาจัดเรียงเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจะได้บอกดวงไปเลยค่ะ เป็นดวงของชาววันพุธ ในปี 2566 ค่ะ เรารู้ล่วงหน้า เริ่มจากเดือนมกรานะคะ แถวข้างบนจนถึงธันวาสิ้นปีเลย สำหรับชาววันพุธใน 12 เดือนนี้ คุณก็จะมีทั้งดีและก็ไม่ดี แต่ก็ไม่ร้ายอะไรนะคะ แม่หมอจะเริ่มที่มกราเลย จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา คุณได้ไพ่ Hermit ไพ่ตัวนี้เป็นช่วง ขึ้นต้นปีมกราต้องการความสงบ ต้องการความเป็นส่วนตัวไพ่ใบนี้ หรือว่าจำเป็นจะต้องทำแบบนั้น เพื่อศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ให้ชัดเจนให้รู้ลึก ทำงาน เงียบๆ ไม่ต้องการให้ความวุ่นวาย เป็นไพ่นักบวชค่ะ ความสงบ เป็นเดือนที่ดี เงียบ แต่ ไม่มีอะไรไม่ดีนะคะ อยู่อย่างสงบสุข สบายทั้งกายและใจ เดือนที่2กุมภาพันธ์ คุณออกเดินทาง ไพ่ Chariot เป็นไพ่ชุดหลัก เดือนกุมภาพันธ์ การเดินทาง ทั้งใกล้ไกล ถ้าคนทำธุรกิจเกี่ยวกับการเดินทางต่างๆ ก็จะรุ่งนะคะ แต่จะเหน็ดเหนื่อยบ้าง ถ้ามีปัญหาคุณสามารถแก้ไขผ่านพ้นไปได้ค่ะ เป็นไพ่ชนะถ้าต่อสู้ เดือนที่3ของชาววันพุธนะคะ ก็คือเดือนมีนาคม ไพ่10ไพ่9ดาบค่ะไพ่ใบนี้ ความเครียดวิตกกังวล ดาบคืออุปสรรคและปัญหา คิดมากนอนไม่หลับ ก็เมื่อรู้แล้วก็ ทำใจให้สบายค่ะ ความเครียดและปัญหา เราสามารถ เมื่อเครียดได้ ไม่เครียดก็ต้องได้ ออกจากปัญหานั้นนะคะสิ่งที่คุณกังวลไม่จริงค่ะเป็นไพ่ของคนคิดมากไปก่อน เดือนที่4ของชาววันพุธ ก็คือเดือนเมษายนไพ่คิงเหรียญ การเงินคล่องธุรกิจดีทำมาค้าขายเจริญค่ะ ให้ผลด้าน การเงิน หรือคนทำธุรกิจ จะมีข่าวดีค่ะ เดือนที่5ของชาววันพุธเด็กถือเหรียญ พฤษภาคม เหรียญการเงินโชคลาภได้จากคนอายุน้อยหรือว่าลูกน้องบริวารนะคะ เดือนที่6ค่ะ มิถุนายน เดือนที่6ของชาววันพุธ มิถุนาคุณได้ไพ่4ถ้วย สิ่งที่หวังไม่ได้ได้ในสิ่งที่ไม่ได้คิด ได้มาหรือว่าได้ไม่ตามเป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้นั่นเอง อาจจะเป็นเรื่องความรัก พอขึ้นไพ่ถ้วย หรือสิ่งที่หวัง รักคน ที่เขาไม่ได้รักเรา แต่ได้อยู่กับคนที่เราไม่ได้รัก แต่ว่าเขารักคุณอย่างนี้นะคะ มาเดือนที่7ของชาววันพุธเลยนะคะไพ่ดิมูน เป็นไพ่ของ คน อารมณ์อ่อนไหวแปรปรวนเหมือนพระจันทร์ค่ะ พระจันทร์มีข้างขึ้นข้างแรม พระจันทร์เศร้าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ชุดหลัก คุณจะมีความวิตกกังวลในเดือนกรกฎาคม เกิดจากการปรุงแต่งการคิดของคุณ หวาดกลัวในสิ่งที่ได้พบได้เจอ แล้วทำให้คุณคิดกลัวแล้วก็กังวลใจ ความทุกข์เกิดจากการที่คุณปรุงแต่ง เดือนที่ 8 สิงหาคมนะคะ ไพ่คิงดาบ ราชาดาบ เป็นเดือนแห่งความมุ่งมั่น คุณมีความมุ่งมั่นอีกครั้งหนึ่ง มีความตั้งใจว่า ฉันจะทำให้ได้ แล้วคุณทำได้ เดือนนี้ไม่ว่าคุณมีเป้าหมาย หรือว่ามีงาน มีสิ่งที่คุณตั้งใจ คุณทำได้สำเร็จนะคะ เดือนที่ 9 ค่ะ กันยายน Wheel of Fortune ไพ่ชุดหลักค่ะ ความโชคดี กงล้อแห่งโชคชะตา นี่เป็นช่วงชีวิตขาขึ้นค่ะ ชีวิตเราก็เหมือนกงล้อมีขึ้นมีลง แต่เดือนที่ 9 ของคุณนี้กันยายน เป็นช่วงขาขึ้น การเงินโชคลาภความรัก เด่นด้านอสังหาริมทรัพย์ จะมีที่ดินเพิ่ม มีธุรกิจค้าขายเกี่ยวกับที่ดิน เป็นนายหน้าก็รุ่งนะคะ เดือนนี้ มาเดือนที่ 10 ของคนวันพุธนะคะ เป็นไพ่ความสุขสมหวังเกี่ยวกับความรัก บางคนได้เจอคู่แท้ คนที่โสด คนที่แต่งงานก็จะมีบุตรที่ดี เป็นเดือนที่รวมครอบครัวมาพร้อมหน้า เป็นความสุขสมหวังนะคะ เดือนที่ 11 ของชาววันพุธ เดือนพฤศจิกายน ได้ไพ่5เหรียญ เป็นรายจ่ายค่ะ มีเหตุให้ต้องจ่าย ให้งดการลงทุน งดการให้คนอื่น กู้ยืมเงินไป เพราะจะไม่ได้คืน คุณช่วยเขาได้ แบบที่เขาไม่คืน คุณก็ไม่เดือดร้อนอย่างนี้นะคะ คือยังไงก็มีรายจ่ายมากกว่ารายรับ ขอให้จัดการเรื่องเงินไว้ล่วงหน้านะคะ แม่หมอบอกตลอดปีแล้วจะได้การป้องกันก็จะไม่เกิด หรือว่าก็จะเกิดน้อยอย่างนี้ค่ะ เดือนสุดท้ายของชาววันพุธนะคะ ได้ไพ่ที่ดีทีเดียวขออภัยค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วย เป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่ง ความสุขสมหวังเรื่องสิ่งที่ต้องการ โดยเฉพาะความรัก ความรักสมหวัง คนโสดก็จะได้พบรักใหม่ คนมีคู่ ก็เป็นช่วงความรักดี ได้บุตร หรือว่าได้บ้านใหม่รถใหม่ ซื้อของใหม่เข้าบ้านอย่างนี้นะคะ เป็นความสุขสมหวังช่วงธันวาปลายปีสิ้นปี 2566 ชาววันพุธค่ะ นี่คือดวงทั้งหมดตลอดปีของคุณนะคะ แม่หมอก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุข สมหวัง ตามที่เราปรารถนากันนะคะ ปีเก่าผ่านไปสิ่งดีสิ่งร้ายก็ผ่านไปแล้วเป็นอดีต เราสามารถเริ่มต้นใหม่ ใครที่ล้มก็ลุกขึ้นนะคะ จะล้มแล้วกี่ครั้งไม่สำคัญค่ะ ขอให้เราลุกทุกครั้ง วันหนึ่งเราก็จะแข็งแกร่งเอง ปีใหม่นี้ เริ่มต้นใหม่จากตัวของเรานะคะ ปรับปรุงแก้ไขตัวของเรา ลดละสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเล็กๆหรือใหญ่ ทำผิดพลาดให้น้อยลง ด้วยการคิดพิจารณา ใจเย็นไตร่ตรอง ก่อนคิดพูดหรือว่าทำ มุ่งมั่นในเป้าหมายที่เราตั้งใจ ทำให้สำเร็จ อยากให้ทุกคนมีเป้าหมายที่สามารถเป็นจริงได้ และก็ การมีเป้าหมายจะทำให้เราไม่อยู่แบบล่องลอยไปวันๆนะคะ ถ้าทำเหมือนสุภาษิตเลยค่ะ มีเป้าหมายต้องการลูกเสือคุณก็ต้องเข้าถ้ำเสือ ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จเรื่องอะไร ก็ขอให้มุ่งมั่นในสิ่งนั้น ยังไง ก็สำเร็จแน่นอนนะคะ แม่หมอขอเป็นหนึ่งกำลังใจเช่นเดิมค่ะ ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ